ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าหนึ่งร้อย สิบห้านะคะหนึ่งหนึ่งห้า อ่าเปิดแล้วยังคะหน้าหนึ่งหนึ่งห้า อ่าเปิดแล้วนะคะ Listen and say นะคะ ฟังและพูด อ่าเด็กผู้หญิงนะคะ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ กับเด็กผู้ชายหนึ่งคนนะคะ เด็กผู้หญิงบอกว่า Can I have a cake and ice cream? Can I have a cake and ice cream? อ่าฉันขอเค้กกับไอศครีมได้ไหม อ่าเด็กผู้ชายบอกว่า Sure, here they are. Sure, here they are. ได้เลยนี่สำหรับเธอ เขาก็เลยยื่นไอศครีมกับเค้กให้อ่านะคะ อ่าต่อไปเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายอ่าข้างล่างต่อนะคะ เด็กผู้หญิงบอกว่า Can I have two pencil? Can I have two pencil? อ่า Sure, here they are. อ่า เด็กผู้หญิงเป็นยังไงคะ เด็กผู้หญิงขออะไรคะ ขอดินสอ กี่แท่งคะนักเรียน สองแท่ง Can I have two pencil? ฉันขอดินสอสองแท่งได้ไหม อ่า เด็กผู้ชายก็บอกว่า Sure, here they are. อ่า นักเรียนสังเกตดีๆนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสิบห้าค่ะ หนึ่งหนึ่งห้า อ่าเจอหรือยังคะ อ่านะคะนักเรียนนักเรียนสังเกตดีๆนะคะ เวลาเราขอถ้าสิ่งของหนึ่งอย่างนะคะ Can I have a cake? Can I have a cake? อ่าแสดงว่าเราขอแค่เค้กหนึ่งชิ้นอ่าฉันขอเค้กหนึ่งชิ้นได้ไหมอ่าคำตอบจะเป็น sure, here it is นะคะ it is นะคะ อ่าถ้ากรณีตรงนี้วันก่อนคุณครูสอนแล้วเกี่ยวกับการขอหนึ่งสิ่งนะคะ ที่คุณแม่เขาขอจากคุณแม่ของเขา Can I have an ice cream? อ่าเขาบอกว่าฉันขอไอศครีมได้ไหม ฉันขอไอศครีมได้ไหมอ่ะ sure here it is อ่ะสังเกตดีๆนะคะ ถ้าสิ่งของหนึ่งสิ่งจะใช้ it is ถ้าสิ่งของสองอย่างขึ้นไป อ่ะเรามาดูตรงนี้นะคะ Can I have a cake and ice cream เขาขอเค้กกับไอศครีม อ่า sure here they are เราจะใช้คำว่า they are นะคะ they are เพราะสิ่งของนั้นสองสิ่งนะคะนักเรียน อ่า อย่างตรงนี้ข้างล่างนี้เป็นดินสอสองแท่งนะคะ เขาบอกว่า Can I have two pencil อ่าฉันขอดินสอสองแท่งได้ไหมอ่า sure here they are อ่าได้เลยนี่สำหรับเธอ นั่นก็คือสิ่งดินสอสองแท่ง เขาขออ่าเราจะใช้ they are นะคะนักเรียนอ่าเรามาดูต่อนะคะอ่า practice in pair อ่าตรงนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์ก่อนนะคะอ่าซึ่งนักเรียนก็ได้เรียนรู้แล้วคำศัพท์บางคำใช่ไหมคะอ่าอ่าเห็นไหมคะนักเรียนอ่า two books อ่า two books ข้างล่างนี้นะคะ four candies four candies อ่า candy คำว่า candy ตัด y ออกแล้วเติม ies ลงไปนะคะอ่าตัด y แล้วเติม ies candies ก็คือลูกอมอ่าสองอันขึ้นไปนั่นก็คือตรงนี้เขากำหนดเป็น four candy ก็คือลูกอมสี่ลูกอ่า a kite a pencil ต่อไป an ice cream a jug two hats อ่า two hat ต้องเติม s ด้วยนะคะอืมแล้วก็ a cup a top อ่านะคะอ่าตรงนี้คำศัพท์นักเรียนรู้แล้วใช่ไหม two book หนังสือกี่เล่มคะลูกสอง four candies ลูกอมเท่าไหร่คะ four candies สี่ลูกนะคะ ลูกอมสี่ลูก ต่อไป a kite ว่าวกี่อันคะหนึ่ง a pencil ดินสอหนึ่งนะคะหนึ่งแท่ง an ice cream ไอศครีมหนึ่งโคนนะคะ ต่อไป a jug เหยือกน้ำหนึ่งหนึ่งใบอ่า a top ก็คือลูกข่างหนึ่งหนึ่งลูกหนึ่งชุดพร้อมกับเส้นใช่ไหมคะ a cup อ่าแก้วน้ำหนึ่งอะไรคะหนึ่งใบ two hat หมวกกี่ใบคะ หมวกกี่ใบคะนักเรียน two hat หมวกสองใบนะคะอ่าโอเคเรามาดูกันต่อนะคะ Can I have two books? Can I have two books? อ่าตรงนี้นะคะก็บอกว่า No sorry อ่าเขาไม่มีอ่าถ้าไม่มีเราก็สามารถตอบว่า No sorry ได้เลย ถ้ามีเราก็บอกว่า Sure here they are อ่าถ้าสองขึ้นไปนะคะอืมอ่าตรงนี้นะคะ Can I have a top? Can I have top and a kite? Can I have top and a kite? Sure. Here here อะไรคะ Here they are เพราะว่าเขามีใช่ไหมคะ อ่า มีก็ตอบว่า here they are ก็เขาขอมาลูกข่างกับว่าวนะคะ อ่าเขามีเขาก็บอกว่า sure they, here they are ถ้าไม่มีอย่างกรณีไม่มีก็บอกว่า no sorry ไม่มีขอโทษด้วยฉันไม่มีอ่านะคะอ่าเข้าใจไหมคะนักเรียนอ่าถ้าเราจะขอสิ่งของอ่ะสมมุติเราจะขอไอศครีมจากคุณแม่เราจะพูดว่าอย่างไรคะอ่าเราจะพูดว่า Can I have an ice cream? Can I have an ice cream mom? ถ้าเราจะขอจากคุณแม่ หรือถ้าเราจะขอจากเพื่อนเราไม่ต้องระบุชื่อก็ได้ หรือเราระบุชื่อก็ได้ Can I have Can I have an ice cream? อ่าเธอให้เธอให้ไอศครีมที่ฉันได้ไหมอ่าถ้าได้ Sure here it is ถ้าหนึ่งสิ่ง ถ้าสองสิ่งสมมุติเราขอเป็น เราขอเป็นไอศครีมกับอ่ากับหนังสือนะคะ Can I have a book and ice cream? อ่า Here they are อ่า Yes here they are นะคะ ใช้ they are กับสองสิ่งขึ้นไปนะคะ ใช้ it is กับสิ่งของหนึ่งสิ่งเท่านั้นเองนะคะอ่าเรามาดูนะคะ grammar ที่คุณครูสอนเมื่อกี้นะคะ การขอสิ่งของสิ่งเดียว หรือชิ้นเดียว เช่น Can I have ตามด้วยสิ่งของที่เราอยากได้อ่าถ้าสมมุติว่านักเรียนอยากได้ดินสอ นักเรียนก็บอกว่า Can I have pencil? อ่า Can I have a pencil? ฉันขอดินสอหนึ่งแท่งได้ไหม อ่าถ้าได้ตอบว่า sure here it is sure here it is ถ้าไม่ได้ตอบว่า no sorry เพราะว่าไม่มีเราไม่มีเราไม่รู้จะหาจากไหนให้ใช่ไหมคะอ่าต่อไปการขอสิ่งของมากกว่าหนึ่งสิ่ง จะต้องเพิ่ม s อ่าลงไปที่ท้ายตัวนั้นนะคะ อย่างเช่น Can I have ice cream and a cake? Can I have ice cream and a cake? ฉันขอไอศครีมกับเค้กได้ไหมอ่าถ้าได้ตอบว่า sure here they are ถ้าไม่ได้ก็ตอบว่า no sorry ได้เลย หรือไม่เราถ้าเราจะขอเป็นอ่าไอศครีมสองแท่งอะค่ะ เราก็เราก็บอกว่า can I have two ice cream Can I have two ice cream ก็ได้เหมือนกันนะคะ ฉันขอไอศครีมสองแท่ง ฉันขอไอศครีมสองโคนได้ไหม ถ้าได้ตอบว่า sure here they are ถ้าไม่ได้ตอบว่า no sorry อ่ะว่าไงคะวีอาร์มอ่ะเชิญค่ะ อ่านะคะ นักเรียนนักเรียนเข้าใจหรือยังคะ ถ้าเราจะขอสิ่งของเราจะพูดว่าอย่างไรคะนุดีนี ถ้าเราจะขอดินสอจากเพื่อนเราจะพูดว่าอย่างไรคะ Can I have อ่า ดินสอภาษาอังกฤษว่าอย่างไรคะ ดินสอภาษาอังกฤษว่าอย่างไรคะ Pencil อ่านุนุดีนีพูดว่า Can I have a pencil? Can I have a pencil? A pencil อ่าโอเคนะคะ ถ้าเราจะขอสิ่งของสองสิ่ง เราก็สามารถเจาะจงไปได้เลย Can I have อ่าถ้าสมมุติว่าอยากได้ไอศครีมกับเค้กก็พูดว่า Can I have ice cream and cake? Can I have ice cream and cake? อ่า อ่านะคะอ่าคนอื่นเข้าใจไหมคะฟากีรีเข้าใจไหมลูกอ่าชวานุชเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมลูก อ่า ถ้าสมมุติเราจะขอนะคะ เราจะใช้คำว่า can I have อ่า ตามด้วยสิ่งของที่เราอยากได้ ถ้าหนึ่งสิ่ง อ่า เราก็สามารถเจาะจงไปได้เลย Can I have an ice cream? Can I have a pencil? Can I have a cake? อ่า แบบนี้นะคะ ถ้าสิ่งของหนึ่งสิ่งนะคะ อ่า ถ้าได้ sure, here it is อ่า ถ้าไม่ได้ก็บอกว่า no, sorry อ่า นะคะ อ่า ถ้าสองสิ่งนะคะ ก็เจาะจงไปได้เลยได้ หรือไม่ก็ อ่า can I have two อ่า ระบุไปได้เลย ระบุจำนวนก็ได้นะคะ อัลฟา อ่า ถ้าอยากได้ดินสอสองแท่งจะพูดว่าอย่างไร อ่า korek gigi แล้ว Can I have two pencil? อ่า พูดค่ะ
Can I have two?
Pencil
Listen.
อ่า ฉันอยากได้ดินสอสองแท่ง อ่า กอดรีอยากได้เค้กพูดว่าอย่างไรคะ Can I have a cake?
Can I K?
Can I have
L I S K.
a cake?
K.
อ่า Can I have cake เลยก็ได้ Can I have cake? อ่า นะคะ อ่า ถ้า ถ้าไม่ได้ตอบว่าอย่างไรคะ คนที่เพื่อนขอถ้าเราไม่มีเราบอกว่าอย่างไรคะ No, sorry. อ่า อ่า ถ้าได้เราก็บอกว่า sure, here it is อ่า ถ้าสิ่งของหนึ่งสิ่ง ถ้าสิ่งของสองสิ่งขึ้นไป นักเรียนก็พูดว่า sure, here they are. Here here they are ก็คือ อ่า ให้สองสิ่งหรือสามสิ่งสี่สิ่งแล้วแต่ตามที่เพื่อนขอนะคะ ถ้ามี อ่า ถ้ามากกว่าสองเราใช้ they are ถ้าหนึ่งสิ่งเราใช้ it is นะคะ โอเค แบบฝึกหัด อ่า งานที่มอบหมายสำหรับวันนี้นะคะ ประจำวันที่ สิบสี่ นะคะ เดือนธันวาคม ให้นักเรียนคัดตามเส้นประพยัญชนะตัว L นะคะ อ่า คัดตามเส้นประพยัญชนะตัว L L ทั้งตัวพิมพ์เล็กและก็ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก อ่า Open your book page one hundred and twenty-six.
หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะคะ ตัว L L พิมพ์ใหญ่แล้วก็ L ตัวพิมพ์เล็กนะคะ อ่า เจอแล้วยังคะนักเรียน อ่า เจอแล้วนะคะ โอเค สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ไม่ต้องเคลียร์แล้ว